สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชม งานแข่งขันเรือยาวที่อำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร มาชมพร้อมๆกันเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นมาบอกกันบ้างนะครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชม ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ